สามอ่านะครับไล่มา โอ้จริงๆถือว่าเราไปค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่า เราไปพูดประโยคเดิมซ้ำประมาณล้านรอบนะครับน้องครับน้องช่วยกรุณาไว้หลังเวลามาเรียนนะครับเอาสมองมาด้วยนะครับบางคนลืมพกสมองจากบ้านมานะครับ พึบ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  choice สามครับอ่ามาแล้วครับ choice สามครับ choice สามอ่านโจทย์เสร็จพูดเหมือนเดิมข้างหลังเป็นเงื่อนไข พี่ลอกโจทย์ผิดด้วยทุเรศจริงๆขออภัยนะครับแหมอย่างนี้แหละคนสอนมือใหม่นะครับ จับแยก factor แยกไม่ได้บ้านเบิ่ม มีใครแยกไม่ได้ไหมเดี๋ยวเมื่อวานนะครับมีน้องผู้หญิงนะครับเรียนเสร็จก็มาถามพี่หนูแยก factor ไม่เป็นเลยโอ้โหมือเฮ้ยกูสนุกละงานนี้นะครับแต่หลังๆนะครับพี่ว่าคุณภาพการศึกษาเด็กไทยนะครับพี่สอนยี่สิบปีที่แล้วไม่มีเด็กแม้แต่คนเดียวแยก factor ไม่เป็นส่วนใหญ่พื้นฐานจะค่อนแข็งแรงเพราะว่าถ้าแยกไม่เป็นทำไม่ได้สอบตกซ้ำชั้นครับไปเรียนเหมือนเดิมนึกออกไหมหลักสูตรเมื่อก่อนนะครับแต่เราใช้วิธีคิดแบบอเมริกานะครับมันจะมีกฎหมายตัวหนึ่งออกมาของอเมริกานะครับเราจะไม่ทิ้งเด็กแม้แต่คนเดียวไว้เบื้องหลังหลังจากนั้นเป็นต้นมาเราจึงไม่มีระบบสอบตกไม่มีระบบซ้ำชั้นนะครับจนตอนนี้นะครับเริ่มมีระบบซ้ำชั้นแล้วนะครับตอนนี้ป หนึ่ง รุ่นนี้นะครับมีแล้วนะครับถ้าอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้ซ้ำชั้นให้เรียนซ้ำให้เรียนซ้ำนะครับแต่เมื่อก่อนของอเมริกาที่เขาบอกว่าถ้าเด็กคนไหนซ้ำชั้นน่ะจะมีแนวโน้มผิดปกติทางจิตเพราะว่าจะรู้สึกว่าเราเดี๋ยวไม่เก่งและต้องไปเรียนกับรุ่นน้องนึกออกปะเขาก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้ถูกถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเขาก็เลยตั้งกฎหมายใหม่ว่าต้องไม่ซ้ำชั้นแต่พอมันไม่ซ้ำชั้นเนี่ย เขาลืมคิดให้รอบคอบว่าพอมันไม่ซ้ำชั้นปุ๊บเด็กจะเรียนก็ได้เด็กไม่เรียนก็ได้นึกออกไหมแล้วพอมันไม่เรียนก็ได้ เห็นคุณภาพการศึกษาไทยไหมครับ แยก factor ก็ไม่เป็นท่องสูตรคูณก็ไม่ได้คอรนอก็ไม่เป็นแต่มันก็ขึ้นชั้นมาเรื่อยๆใช่ปะแล้วมันก็เหี้ยทั้งประเทศเลยนะครับ เราก็ เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับ <coughs> ก็ไม่รู้นะแต่พี่เนี่ยเจอจนชินแล้วเมื่อก่อนปีแรกๆนะที่เด็กทำอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นนะโมโหมากเลยนะแล้วมึงขึ้นม.ปลายไปได้ไงวะหลังๆก็จ้าโอเคจ้านะครับเด็กบางคนจะสอบเอ็นทรานซ์ปีที่แล้วมี x กำลังสองลบ x ลบหกเท่ากับศูนย์แยก factor เป็นใช่ไหมเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งแยก factor อย่างนี้ x ดึงตัวร่วมเหลือครั้งนี้ แล้วทำอย่างเงี้ยทุกข้อ แล้วมันบอกว่ามันทำเสร็จแล้วเด็กม หก เอ่ออีกไม่กี่เดือนจะสอบเอ็นทรานซ์แล้ว ยังแยก factor อย่างนี้อยู่เลย หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ถีบมันไปแรงๆมานั่งสอนใหม่หมดเลยนะมานั่งสอนกันแบบโอ้แต่เขาขยันนะครับเขาขยันเขายอมเรียนใหม่นะครับซึ่งก็โอเคอะนะครับของเรานะถ้าแยก factor ไม่เป็นบวกลบเป็นบางทีไม่ค่อยกล้าถามครูเนาะกลัวครูด่าใช่ไหมนะครับเออนะครับก็ก็ก็แล้วแต่นะครับ ข้อนี้ครับจับแยก factor คูณกันได้สามเลขในโลกนี้คูณกันได้สามเนาะครับมีอยู่ไม่กี่ตัวแล้วครับ x ลบอะไร x ลบสามคูณกับ x บวกหนึ่งแปล x ข้อนี้ตอบปุ๊บได้กี่คำตอบสองคำตอบคือเลขสามกับเลขลบหนึ่งนะครับเรียบร้อยครับใช่ไหมถ้าน้องแจกแจงสมาชิกพี่ว่านะน่าจะมีน้องบางคนแจกแจงสมาชิกผิดข้อนี้ครับเราแก้ x ได้กี่ตัวครับสองตัวคือเลขสามกับลบหนึ่งใช่ไหมบางคนน่ะไม่อ่านโจทย์ให้รอบคอบไปตอบทั้งสามไปตอบทั้งลบหนึ่งด้วยสองคำตอบเลยแจกแจงได้สองตัวใช่ไหม ไม่ใช่นะครับเพราะโจทย์ข้อนี้ครับ x ของเราต้องอยู่ในเซตอะไรเซต A แล้วเซต A มันมีได้เฉพาะเลขอะไรถึงเลขอะไรศูนย์ถึงสี่ ศูนย์ถึงสี่พี่ถามหน่อยเลขสามเลขลบหนึ่งไอ้สามอะอยู่ในศูนย์ถึงสี่ใช่ไหมครับเลขสามเนี่ยโอเคฉันไม่ว่าแต่ลบหนึ่งอยู่ในนี้ไหม ไม่อยู่แปลว่าลบหนึ่งใช้ได้ไหมไม่ได้แปลว่าข้อนี้ครับช้อยสามถ้าน้องแจกแจงสมาชิกถูกเรามีสมาชิกกี่ตัว ตัวเดียวใช่ไหมครับก็คือเซตของสามโอเคนะครับใช่เซตว่างไหม ก็ไม่ใช่นะครับพี่ขี้เกียจทำละช้อยหนึ่ง <coughs> ไม่ว่างช้อยสองไม่ว่างช้อยสามไม่ว่างขี้เกียจพูดเลยครับตอบช้อยข้อ ก็สี่ดูออกใช่ไหมว่าช้อยสี่ว่างเห็นนะอ่าว่างนะอ่าโอเคนะครับเรียบร้อย หยิบสมุดจดครับขออีกนิดนึงเดี๋ยวเลิกละบางคนหิวข้าวแล้ว หันหน้าไปเจอหน้าเพื่อน ฉันว่าเธอก็หน้าเหมือนสาหร่ายนะขอแดกหน่อยได้ไหม <coughs> จดใส่สมุดครับประเภทของเซต เดี๋ยวพี่พูดไปเร็วๆจบเลยแป๊บเดียวไม่นานนะครับ ประเภท ใส่ไปครับประเภทของเซต <coughs> เซตมีทั้งหมดสองประเภทครับ จดเลยครับน้องเซต อนันต์โรงเรียนอาจารย์สอนหรือยังครับผม สอนแล้วนะครับอ่ะแปลว่ารู้จักแล้วนะครับประเภทของเซตมีสองอันครับมีเซตอนันต์อันที่สองครับเซตจำกัดนะครับมีเซตจำกัดกับเซตอนันต์ ใส่ไปเลยนะครับขี้เกียจเขียนนิยามยาวๆยืดยาดเสียเวลา เวลาเจอเจอเซตจำกัดเซตอนันต์ถามว่าดูตรงไหนบอกเลยครับดูที่จำนวนสมาชิกใช่ไหมครับดูที่จำนวนสมาชิกนะครับบอกพี่หน่อยเซตอนันต์จำนวนสมาชิกต้องเป็นยังไง นับไม่ได้เลยใช่ไหมต้องเยอะมากเลยใช่ไหมครับพูดภาษาชาวบ้านน้องครับมันต้องเป็น infinity เลยใช่ไหมมหาศาลที่ใช้คำว่ามหาศาลนี่แปลว่าเยอะมากนะครับสิบตัวร้อยตัวยังไม่อนันต์แสนตัวล้านตัวก็ยังไม่อนันต์ใช่ไหมครับมันต้องเป็น infinity เลยนะต้องแบบโหเยอะแยะตะแปะไขขวดนะครับเช่นบางคนยกตัวอย่างปุ๊บใส่เซต A ใส่หนึ่ง สอง สามพี่ค่ะอนันต์แล้วค่ะ <laughs> น้องครับอย่างนี้ใช่เซตอนันต์ไหมไม่ใช่เพราะมีสมาชิกแค่สามตัวพี่ลบเอาใหม่เขียนจุดจุดจุดปุ๊บถึงหนึ่งร้อยใช่เซตอนันต์ไหมไม่ใช่เพราะมีแค่ร้อยตัวพี่เขียนใหม่จุดจุดจุดปับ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  ป๊อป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 ใช่เซตอนันต์ไหมไม่ใช่เพราะมีแค่ <laughs> แต่ละคน <laughs> กูจะตอบยังไงกูก็ไม่รู้เรื่องกูก็เขียนไปงั้นแหละนะครับเออนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าอนันต์ต้องฟืบฟืบฟืบเรียบร้อยใช่ไหมเห็นใช่ไหมอย่างนี้มีกี่ตัว โอ้ไปเรื่อยๆจะไปเรื่อยๆเนาะจะนับไม่ถ้วนเลยนะอ่าเรียบร้อยนะครับต้องไปไม่ถ้วนนะครับโยแยะตะแปะขายขวด ในขณะที่เซตจำกัดจำนวนสมาชิกต้องเป็นไงครับ ก็นับได้เนาะนับได้เนาะเอาเอาขี้เกียจถ้าเอาแบบทุเรศทุเรศก็ไม่เท่า infinity นะครับอุบาทมากนะครับใช่ไหมกันหนึ่งตัวสองตัวใช่ไหมสามตัวร้อยตัวพันตัวนะครับ <coughs> ถามหน่อยสิ ไอ้ที่เด็กมีปัญหานะพี่มีอยู่เซตเดียวไอ้เซตเนี้ยปุ๊ชตอบพี่หน่อยนี่เซตอะไรนะ เซตว่างเซตว่างมีสมาชิกกี่ตัว ไม่มีเลยไม่มีเลยเนี่ยอนันต์หรือว่าจำกัด ก็ต้องจำกัดใช่ไหมก็นับศูนย์ใช่ไหมเออนะครับเคยมีเด็กบอกพี่ครูหนูสอนอะเซตจำกัดอะต้องนับได้แล้วศูนย์ตัวใครเขานับเลขศูนย์กัน อุ้ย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 อีนี่ทำกูสับสนแล้วนะครับ อนันต์สั้นๆเลยเยอะๆเข้าใจใช่ไหมถ้ามึงไม่เยอะไป infinity มึงก็จำกัด เข้าใจนะอ่าเรียบร้อยนะครับตอบไปๆเลยครับอ่าห้องเมื่อวานนี้ตอบถูกหมดเลยอ่ามีเด็กตอบผิดอยู่น้อยมาก นะครับห้องนี้ตอบผิดอายเขาชิบหาย เปิดมาครับหน้าห้าครับข้อห้าครับ ทำข้อเดียวครับเลิกละ อ่านะครับ หน้าห้าข้อที่ห้าครับโจทย์บอกว่าจงหาจำนวนสมาชิกของเซตต่อไปนี้ และบอกว่าเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ ข้อนี้มีสองคำถามนะครับต้องตอบสองคำตอบนะน้อง คำถามแรกถามว่า จงหาจำนวนสมาชิก คำถามที่สองถามว่าจำกัดหรืออนันต์กอไก่ถ้าใครตอบผิดน้องครับกูปิดคอร์สเลยนะครับ ใช่ไหมเออเฮ้ยแต่บางคนนะกอไก่ซอโซ่ตอบให้ถูกหมดนะเออเอานั่นอย่าไปทำอะไรนะครับ แม่งไปถึงชอช้างซอโซ่แล้วครับรอก็ด้วยรอก็ด้วยเขาถามจำนวนสมาชิกด้วยตอบสองคำตอบใช่ปะบางคนตอบแต่จำกัดอนันต์ กอไก่ กอไก่มีจำนวนสมาชิกกี่ตัว หนึ่งตัวจำกัดหรืออนันต์ จำกัดใส่ไปครับหนึ่งตัวจำกัดอ่ะพี่ย่อๆเลยนะขอไข่ ตั้งแต่สอนหนังสือมายังไม่เคยมีใครหน้าด้านผิดข้อขอไข่ได้ ขอไข่มีสมาชิกกี่ตัว สามตัวจำกัดหรืออนันต์ จำกัด คอควายเมื่อวานมีคนตอบผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สี่ สี่คอควายมีจำนวนสมาชิก ห้าตัวเห็นห้าใช่ไหมเมื่อวานมีเสียงแปดมาด้วยเมื่อวานมีเสียงแปดมาด้วย อยากจะแดกมันน้องครับห้าตัวครับจำกัดหรืออนันต์ จำกัดเห็นห้าตัวใช่ไหมเพราะว่าเลขสามกับเลขสี่ซ้ำกันเราไม่นับนะ งองู งองูมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้าไปเรื่อยๆมีกี่ตัว ก็หาค่าไม่ได้นะครับอ่ะ infinity ก็ได้นะครับจำกัดหรืออนันต์ อนันต์นะครับอนันต์นะครับนับไม่ถ้วน จอจาน มีเซตของหนึ่ง สอง มีสามมีเซตของสี่มีเซตของห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆ จำกัดหรืออนันต์ อนันต์จำกัดเอาละเอาละเอาละเฮ้ยเมื่อวานไม่มีอย่างนี้นะครับเมื่อวานตอบปึ๊บตอบปึ๊บผ่านเลยนะครับเมื่อวานเป็นอย่างนั้นนะครับอย่าทำให้พี่เสียวเสียว จำกัดหรืออนันต์ กูว่าวันนี้มึงไม่ได้แดกข้าวแล้วแหละ มันมีสองอย่างเลยน้องได้ยินเสียงใช่ไหมจำกัดหรืออนันต์ จำกัด หรืออนันต์ <laughs> อะไรนะจำกัดจำกัดใครบ้าอนันต์ไอ้บ้าจำกัดดูดีๆเห็นสี่เหลี่ยมไหม สมาชิกตัวแรกคือ เซตของหนึ่ง สอง สมาชิกตัวที่สองคือ สาม สมาชิกตัวที่สามคือ เซตของสี่ใช่ไหมเนี่ยสามตัว และไอตัวที่น้องตาลายคือตัวนี้ มึงเมายาใช่ไหมเนี่ย มึงเห็นไหมว่าตัวเนี้ย ดุกดิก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 ยิบหายเรียนมาแต่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหัวใจยังไม่ได้เรียนดุกดิก เห็นไหมว่าดุกดิกคือตัวที่ สี่ใช่ไหมนี่คือตัวเดียวนะบางคนแม่งเรียนมาเมียหนูเรียนมามีจุดจุดจุดอันนั้นจุดบ้านเตี่ยมึงสิอ่าหมดนี่คือตัวเดียวใช่ไหมนี่หนึ่งหนึ่งตัวนี่คือหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวและหนึ่งตัวต่อพี่มีสมาชิกกี่ตัว สี่ตัวครับเป็นเซตจำกัดใครบอกอนันต์ไอ้บ้าเข้าใจนะนะเออ นั่งทะเลาะกันไอ้พวกนี้นี่ <coughs> เออพี่จำได้ว่าเมื่อวานน่ะหมดเนี่ยเขารวดเดียวจบเลยนะครับไม่มีการสอนอะไรทั้งสิ้นชอชิงดูอีกเดี๋ยวตอบผิดอีกอายเขาไตห่าเลย แม่งผิดทุกข้อ เออไม่สำนึกพี่ขาสามมารัวๆเลยค่ะอันนันชัดๆ <laughs> จำกัดหรืออนันต์ จำกัดใครแม่งบอกอนันต์กูฆ่าทิ้งเลยจำกัดเอานับ ใช่ไหมนั่นนั่นโดนฆ่าไปเรียบร้อยนะครับเห็นไหม สอนไปหมดแล้วเอาจริงๆนะเนื้อหาที่พี่สอนไปหมดแล้วแต่พี่รู้ว่าว่าสอนไปจะมีบางคนทำได้และบางคนยังผิดอยู่นะใครทำได้ประน้องเนี่ยไหวพริบใช้ได้แล้วนะครับใครยังผิดอยู่ดูเรียนดีๆวันหลังเรียนตั้งใจให้มากกว่านี้แล้วเก็บรายละเอียดให้ดีนะครับชอชิงมีสมาชิกกี่ตัว เมื่อวานอ่ะเขาตอบตูมเดียวจบอ่ะมันแป๊บเดียวอ่ะวันนี้แปลกๆนะจ๊ะกี่ตัว น้องครับอีสามเยอะๆที่น้องเห็นนั่นมันคือแค่ตัวเดียวงั้นหมดนี่มีสามแค่ตัวเดียวใช่ไหมแล้วฟังนะครับน้องเห็นไหมครับว่าหมดนี่เลยอะครับมันคือของแค่ก้อนเดียวใช่ไหม และนี่คือก้อนที่สองใช่ไหม แปลว่าข้อนี้มีสมาชิกกี่ตัว สอง เมื่อกี้น้องได้ยินเสียงใช่ไหมครับมีทั้งสี่มีทั้ง มึงเป็นเงี้ยอะไรมันมีสองชิ้นมีสองชิ้นเมายาไงชอช้าง x โดยที่ x คือ วันที่พระอาทิตย์เคยขึ้นทางทิศตะวันตก มึงว่างเหรอเนี่ย ขี้เกียจเขียนโจทย์ทุเรศตัวเอง x คือวันที่พระอาทิตย์เคยขึ้นทางทิศตะวันตกมีไหม บางคนพี่ขาไม่แน่นะคะสองร้อยล้านปีที่แล้วอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้โอ้ยนี่ละเอียดมากเลยเอาว่าเราว่าไม่มีแล้วกันเนาะมีไหมไม่มีถ้าไม่มีแจกแจงสมาชิกกลายเป็นเซตอะไร เซตว่างเซตว่างมีสมาชิกกี่ตัว หนึ่งตัว น้องครับ <laughs> น้อง พี่หิวข้าวแล้วอะเคยได้ยินนิทานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าคนเรียนตอบผิดไหมครับ เหี้ยอะไรของมึงถามเซตอะไรเซตว่างมีสมาชิกกี่ตัวหนึ่งตัว น้องครับของขึ้นแล้วนะครับของขึ้นแล้วนะครับ เซตว่างมีสมาชิกกี่ตัว ไม่มีครับมีศูนย์ตัวครับเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ครับ จำกัดครับ ข้อสุดท้ายเมื่อวานอะถึงชอช้างอะเขาตอบถูกหมดเลยมีบางคนตอบซอโซ่ผิด แต่พี่ว่าวันเนี้ย คงจะผิดแน่ๆครับ y เป็นจำนวนจริง ซึ่ง y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับสองเมื่อวานบอกเด็กว่าพี่ไม่แน่ใจหรอกนะว่าเราจะตอบถูกหรือผิด แต่วันนี้กูว่ากูแน่ใจว่ะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วหลายข้อ มันสอนพี่ว่ากูแน่ใจแล้วแหละ ตอนนี้หิวข้าวมากเลยเนาะ สั้นๆคำแรกก่อนจำกัดหรืออนันต์ กูว่าแล้ว ถ้าคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพ อาละวาด <coughs> ฮะ จำกัดหรืออนันต์ อนันต์หรือจำกัดจ๊ะ ฟังนะจ๊ะ y นั้นมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ถามว่า y เป็นศูนย์ได้ไหม โอเค y เป็นอะไรได้อีก หนึ่งได้ไหมได้เป็นอะไรได้อีก สองได้ไหมได้เป็นสามได้เปล่าไม่ได้เป็นลบหนึ่งได้เปล่าไม่ได้หลายคนก็คิดอย่างนี้ แล้วพี่จะเขียนอะไรเยอะแยะหนูเห็นชัดๆว่ามีแค่สามตัวเอง ไอ้สัส ใครตอบสามตัวผิดครับดูออกไหมว่าผิดเพราะข้อนี้ครับตรงนี้เขียนว่า y เป็นจำนวนจริงจำนวนจริงคือเลขอะไรก็ได้ที่หาค่าได้แบ่งเป็นจำนวนตรรกยะและอตรรกยะจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้พูดภาษาชาวบ้านคือ ทศนิยมก็ใช้ได้ครับ ทศนิยมก็ใช้ได้ครับพี่ถามว่า ศูนย์จุดหนึ่ง y เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะมากกว่าศูนย์ไหม y เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะมากกว่าศูนย์ไหม y เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะมากกว่าศูนย์ไหม y เป็น ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง นะมากกว่าศูนย์ไหม ดูออกไหมว่ามันคือเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ สมาชิกเยอะมาก บางคนเยอะอะไรพี่มีอยู่สามตัวเองไอ้สัส พี่ขามีสี่ตัวห้าตัวหกตัวมีแค่เจ็ดตัวเท่านั้นแหละค่ะ เซตจำกัดหรือเซตอนันต์ แถมให้นิดนึงแปลว่าน้องอ่ะไม่ค่อยแม่นเรื่องคำศัพท์ฟังถ้าบอกว่า y เป็นจำนวนจริงเป็นเซตอนันต์แต่ถ้าเปลี่ยนโจทย์เป็น y เป็นจำนวนเต็มที่มึงเข้าใจผิดอ่ะคือข้อนี้น้องส่วนใหญ่ไปเข้าใจว่า y เป็นจำนวนเต็มถ้า y เป็นจำนวนเต็มมีสมาชิกกี่ตัว สามแต่ถ้า y เป็นจำนวนจริงมีสมาชิกนับไม่ถ้วนเพราะมันมีทศนิยมละเอียดละเอียดใช่ไหมมันจะเยอะมากเข้าใจนะครับ <coughs> ยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าจะกลับแล้วใช่ไหมครับแต่ตอนนี้หลายคนนะครับเก็บหนังสงหนังสือพับเพิบนะครับเรียบร้อยใช่ไหมพร้อมแล้วเข้าที่ ระวัง เลิกแถว <laughs> เอาครับไปเลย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 ครับ